ครับสวัสดีครับนะครับพี่น้องนะครับผู้มีใจรักนะครับในการทำบาปนะครับ วันนี้นะครับพ่อใหญ่จ้วดนะครับพา พี่น้องท่านท่านนะครับมาดูนะครับสปาร์ต้านะครับ นกใหม่นะครับสายจวดนะครับของพ่อใหญ่จ้วดนะครับ ออกนะครับ วันนี้นะครับเขาจะทำได้หรือไม่นะครับ ติดตามดูนะครับ สปาร์ต้านะครับทายาทมีดโกนนะครับช่วงนี้มีดโกนอาการทรงตัวนะครับ ยังไม่ขันนะครับยังไม่สู้นะครับ ยังยืนยืนติดคอนตลอดนะครับช่วงนี้นะครับ มาเล่นมาดูลีลาลูกเขา ไปพลางๆก่อนนะครับ สปาร์ต้านะครับลูกชายตัวที่สองของมีดโกนนะครับก้าวไกลนะครับ วันนี้ เขาจะทำสำเร็จได้หรือไม่นะครับติดตามนะครับสั้นๆนะครับผม ทำคลิปขึ้นมานี้นะครับเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับอย่าคิดมากนะครับ คนที่โลกสวยนะครับติดตามจ้วดๆครับผม